สวัสดีครับ บ้านสวนลุงอิดนะครับ ตอนนี้ก็ บ่าย 3 โมงแล้วนะฮะ กลับมาจากทำธุระ ก็จะ ให้พวกเราดู หญ้า ต่างๆนะครับที่ปลูกเอาไว้ ให้ดูนะครับ นี่นะครับนี่คือ เนเปียปักช่องหนึ่งนะครับ ซึ่ง งามมากเลยนะฮะ อายุก็2 เดือนกว่าๆนะครับ จะเห็นว่าในระยะ2 เดือนกว่านี่นะครับเขา ให้ดูใกล้ๆ นะครับ เขาก็ออกรากอากาศแล้วนะครับ ที่เห็นนี่คือรากอากาศนะครับ นะฮะ อากาศ ก็ จะเห็นได้ว่าเขา เจริญ เติบโตพอสมควรนะฮะ นะครับ อันนี้ก็ท่อนพันธุ์ ก็สามารถเป็นท่อนพันธุ์ได้นะครับ แต่ว่า ผมก็ยังไม่ตัดนะครับ โตนะ ขนาด หัวนิ้วโป้งมือนี่ก็ใช้ได้แล้วนะครับ บางคนคิดว่าการ ได้ท่อนพันธุ์ ใหญ่ๆอะไรเงี้ยนะอวบๆใหญ่ๆเนี่ย อันนั้นเวลาส่ง ขนส่งมันหนักนะครับ เสียค่าขนส่งเยอะ แต่ว่าเวลาเราไปบ่มหรือไปแช่น้ำแล้วนะครับ มันจะออกหน่อหรือว่า ออกรากที่ไม่ดีเท่าไหร่ ขนาดนี้พอเหมาะฮะขนาดปานกลางปานกลางนะครับ นี่คือให้เห็นถึง สภาพนะครับ นี่นะฮะ รอออกมาแล้วจะ เห็นว่าเขา นะครับเนี่ย ตอนที่ จะปลูกหรือว่าเราจะ บ่มหรือว่า แช่น้ำเนี่ย เราต้องเอา เปลือกอะไรพวกนี้ออกให้หมดนะครับ เพราะว่าเวลา นี่เห็นไหม เวลาที่เขาออกหน่ออะไรตรงนี้นะฮะ มันจะไม่โดนการเบียดการบีบทำให้มัน เจริญได้ดีแล้วก็ เร็วนะครับ มันงอกเร็ว นะครับ อันนี้คือภาพให้เห็นถึง ปากช่องหนึ่งนะครับ ทั้งปากช่องหนึ่งทั้ง นรกจักรพรรดิแล้วก็ทั้ง ท้ายเขื่อนเนี่ยลักษณะจะคล้ายกันนะครับ คือเขาจะมีข้อปล้อง ที่ยาวนะครับยาว ถ้าเป็นหญ้าหวานหรือว่าเนี่ยไปแคระเนี่ยอยู่ขนาดนี้ นี่ถึงนี่ฮะ แต่ละข้อแต่ละข้ออันนี้ข้อเขาจะยาว นะครับ ถ้า ต้นไหนที่เขา งามๆนะครับข้อปล้องมันก็จะยาวขึ้นนะฮะยาวขึ้น อย่างนี้เห็นว่ายาวนะฮะ ยาวเกือบคืบเลยนะฮะ อย่างนี้คือหมายถึงว่าเขางามสมบูรณ์ แต่ว่าคำว่าสมบูรณ์เนี่ยไม่เกี่ยวกับว่า ปล้องจะสั้นหรือยาวนะครับ จากการที่ทางบ้านสวนลุงอิดได้ทดลอง นำไป บ่มนะครับหรือว่าการแช่น้ำ เนี่ยได้ผลดีเหมือนกันนะครับ แต่ ท่อนพันธุ์ที่ไม่โตนะครับหมายถึงว่าขนาดนี้ขนาดนิ้วโป้งมือเนี่ยนะครับ ติดดีมากครับติดดี ถ้าท่อนพันธุ์ที่ใหญ่ ใหญ่มากนะครับ กลับกลายเป็นว่า บ่มเสร็จแล้วก็ ไปแช่น้ำเขาก็ไม่ค่อยที่จะออกหน่อออก อะไรเท่าไหร่นะครับ ผมวิเคราะห์ดูแล้วอาจจะเป็นท่อนพันธุ์ที่แก่ นะครับเพราะฉะนั้นพวกเราอย่าไปคิดว่าจะหาแต่ท่อนพันธุ์ใหญ่ๆนะครับอันนั้น ไม่จำเป็นนะครับก็เลยมาเล่าให้พวกเราฟังนะครับ สำหรับกลุ่มนี้นะฮะจะอยู่ประมาณ 45 วันนะครับ45 วันเนี่ยเหมาะสำหรับ วัวให้วัวควายกินนะครับ อันนี้จะอ่อนๆนะครับ แต่ถ้ารุ่นนี้นะ ก็เหมาะนะฮะโปรตีนจะสูงกว่านะครับ ถ้าตรงนี้เนี่ยโปรตีนก็จะประมาณ 10% ตรงนี้จะประมาณ 14-15% นะครับเพราะอะไรรู้ไหม เขาครบ2 เดือนนะครับครบ2 เดือน แต่ต้องใช้ เครื่องสับนะครับ ตรงนี้ไม่ต้องสับเนี่ยมันอ่อนนะฮะตัดปั๊บวัวเคี้ยวกินได้ ส่วนนี้ต้องสับนะฮะเนี่ยเพราะว่าจะ อายุมากขึ้นมันจะแข็งนะครับ จะ ตรงนี้จะให้เห็นถึงท่อนพันธุ์ที่กำลังสวยงามนะครับผมจะวัดกันนิ้วโป้งมือนะฮะ โตกว่านิ้วโป้งมือผมหน่อยหนึ่งอันนี้เหมาะเลยฮะ จากที่บ้านสวนได้ทำการทดลองนะครับ เพราะฉะนั้นนี่ บางคน ต้องการ ท่อนพันธุ์ใหญ่ๆไม่เลยครับ อย่าให้โตเกินไป และอย่าให้เล็กเกินไป ขนาดนี้ก็เกิดดีฮะเกิดดี อันนี้จะเล็กกว่านิ้วโป้งมือผมหน่อยหนึ่งเกิดดีครับ เกิดดี เพราะผมทำการทดลองแล้วทั้งขนาด นะครับทั้ง อายุนะฮะ แก่เกินไปก็ไม่ดี นะครับคำว่าแก่เกินไปหมายถึงว่า ถ้า ต้นนั้นเกินอายุเกิน 6-7 เดือนขึ้นไปเนี่ยนะครับ ผมจะมองว่า มันจะ ไม่ดีเท่าไหร่ แต่เราต้องดูที่ข้อตามันด้วยนะครับ ถ้าข้อตานั้นเหี่ยวหรือแห้งไปแล้วเนี่ยไม่ค่อยติดนะครับ แต่ถ้าจะยังสดๆอย่างนี้ไม่ต้องเป็นห่วง นะครับ เนี่ยจะให้ดูอีกนิดนึง นะครับ อย่างนี้ก็เกิดดีนะครับ อย่างนี้ นะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ย เวลาเราเลือก ท่อนพันธุ์นะครับ ก็ พยายามดูว่า หนึ่ง ไม่เล็กเกินไปไม่ใหญ่เกินไปนะครับสอง ไม่แก่เกินไปและไม่อ่อนเกินไปนะฮะ และสามต้องดูว่า ข้อตาเขานั้นแห้งไหม นะครับถ้าแห้งแล้วก็ ตรง ผมจะให้ดูชัดๆนิดหนึ่งตรงนี้นะฮะ เนี่ยตรงนี้เนี่ยตรงนี้ฮะ เขาถ้าเขายังไม่เหี่ยวนะครับ เขายังไม่เหี่ยวหมายถึงว่าเวลาเราแกะ นะครับแกะตรงนี้ แกะอันนี้ออกมานะครับจะเห็นว่า ไอตัวนี้มันยังคงอยู่ มาถึงยอดอ่อนมันข้างในนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดู นะฮะ จะยากนิดหนึ่งนะครับเพราะว่า มือหนึ่งถือกล้อง นี่ครับตอนนี้ ดูมือผมชี้นะตัวนี้นะครับ ต้องให้คงอยู่นะ นี่ฮะต้องให้คงอยู่ เห็นไหมมันจะมี หน่อเล็กๆของมันอยู่นะครับ ตัวนี้แหละจะทำให้เกิดการออกหน่อ ขึ้นไปนะครับ ต้องคงอยู่นะฮะ บางคนแกะไม่ดีหลุดนะครับอะไรประมาณนั้น นะครับฝากเพื่อนๆด้วยครับ ยกตัวอย่างท่อนพันธุ์ตอนนี้นะท่อนพันธุ์นี่ใหญ่นะครับใหญ่มากนะครับเวลาเราแกะเนี่ยนะครับ แกะเห็นไหม ตัวนี้นะครับ ต้องให้คงอยู่เห็นไหม อย่างนี้โอเคถึงจะใหญ่แต่ว่า หนึ่งเขามีราก สองหน่อพร้อมจะเกิดนะครับ แกะดูได้เลยนะฮะ บางคนแกะ เสร็จนะครับ ทำหน่อเสียนะฮะหน่อเสีย นี่ฮะหน่อยังอยู่จะต้องอยู่นะครับ ขาวๆเนี่ย เดี๋ยวผมจะให้ดูใกล้ๆนี่นะครับ ต้องอยู่ นะครับ อันนี้ ต้นพันธุ์นี่ใหญ่นะครับใหญ่ ใหญ่บางคนโอ้ต้องการแต่ใหญ่ๆแบบนี้ฮะ ไม่จำเป็นครับสำหรับผมเนี่ย ขนาดนี้เหมาะฮะ นิ้วโป้งมือนี่เหมาะนะครับเหมาะ แล้วเกิดดีด้วยครับ นะครับ ครับนี่ก็เป็น สาระ ปลีกย่อยเล็กๆน้อยๆ ที่จะแนะนำ เพื่อนๆในการนำ หญ้าพันธุ์หญ้าไปปลูกนะครับในการเลือก นะครับก็ ท่อนพันธุ์นั้นก็ดูหนึ่ง ขนาดนะครับอย่าใหญ่เกินไปอย่าเล็กเกินไปนะครับ สอง อายุ อย่าน้อยเกินไปและอย่ามากเกินไปนะครับ สาม นะครับ ดูด้วยว่าเวลา เราแกะนะครับ แกะเนี่ย ต้องดูด้วยว่า ตรงข้อตามันเนี่ย มันแห้งเหี่ยวไหมนะครับ แล้วดูด้วยว่ามันจะมีเหมือนว่าหน่ออ่อนๆนะครับ มันยังคงอยู่นะครับ มันจะทำให้ติดดี นะครับจากที่ผมทดลองมานะครับ ยังไงก็ฝากเพื่อนๆกด ติดตามนะครับที่ช่องบ้านสวนลุงอิดนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ